สวัสดีครับ วันนี้ มาดู ป่าข้างบ้าน ป่าข้างบ้านนะครับ ตรงนี้คือบ้านของเขานะครับ เป็นบ้านเลยนะครับ ไม่ใช่ว่า กระท่อมนาหรือเถียงนานะครับ ส่วนบ้านหลังหลักของเขาก็นั้นนะครับ ที่เห็นหลังคาเขียวๆ เขา ปลูกไม้ป่าไว้นะครับ ปลูกไม้ป่าโดยเฉพาะไม้แดง ต้นนี้ก็ไม้แดงนะครับ ด้านหน้านั้นก็ไม้แดง ตรงนี้ก็ไม้แดง ตรงนี้ก็เป็นกลุ่มของไม้แดงนะครับ ไม้แดง ข้างล่างก็ ต้นผักหวานนะครับ ต้นผักหวาน ต้นผักหวานป่า มีต้น ลำไยเป็นพี่เลี้ยงนะครับ โอ้ ผักหวานต้นนี้เริ่มจะโตแล้วนะครับ ปลูก ใกล้ๆกับต้นแดงเลย ส่วนนี้คือต้นชาตินะครับ ต้นชาติหรือต้น ยางกาดนะครับ ต้นผักหวาน อีกต้นหนึ่งนะครับ โอ้ สามต้นแล้วนะ สามต้นแล้วต้นผักหวาน โอ้ นี่ก็ต้นผักหวานอีกนะครับ อืม ไม้แดงสวยๆเลยนะครับ ไม้แดง ต้นนี้ก็โตแล้วนะครับ ต้นนี้อายุสามปีนะครับ สามปี โตมากเลยนะครับ เพราะว่าเขา รดน้ำอย่างดีนะครับ ตรงนี้เขา ทำสวนนะ พอไม้พวกนี้โตเขาก็ย้ายที่ทำสวนไปทำที่อื่นนะครับ ต้นพะยอม สวยๆเลยนะครับ ใบเขียวขจีเลย ปลูกติดกันกับต้นยางนาเลยนะครับ ต้นนี้คือต้นยางนา โคนเดียวกันเลยกับต้นพะยอม ต้นยางนานะครับ ต้นยางนา มาดูไม้ป่านะครับ ที่เขาปลูกไว้ แต่ก่อนตรงนี้เป็นแปลงผักนะครับ เป็นแปลงผักที่เขาปลูกผักไว้ ก็จะมีร่องรอยของสับปะรด ของแปลงผักอยู่นะครับ ของแปลงผัก ก็ แมงลัก ต้น มะกรูดอย่างนี้นะครับ ที่เขาปลูก ที่ไม่มีใบตรงนี้คือต้นประดู่นะครับ ต้นประดู่ ต้น ต้นนี้เห็นหลายต้นเลยนะครับต้นแบบนี้คือต้นเสียนท้อนะครับต้นเสียนท้อ แล้วก็มีไผ่บงหวานนะครับไผ่บงหวาน มีต้น สะแบงนะครับต้นสะแบงหรือต้น ยางเหียนยางกลาดนะครับ ยางกลาด ต้นชาติต้นยางเหียนนะครับต้นชาติ สะแบงต้นยางกลาด โอ้ต้นแดงนี่โตดีเลยนะครับ ต้นแดงแล้วก็ต้นยางนานะครับ มีต้นชาติ มีต้นยางนามีต้นสะแบง มีต้นพะยอม ไม้พะยอมนี้ให้เกิดเห็ดดีนะครับโดยเฉพาะเห็ด เห็ดเผาะนะครับเห็ดเผาะ ส่วนต้นยางนานั้นเห็ดละโงกนะครับ เห็ดละโงก แล้วก็มี ต้นชาตินะครับต้นชาติ ต้นชาติ ต้นชาตินี้ กับต้น สะแบงนี้ เห็ดน้ำหมากเห็ดถ่าน เห็ดก่อนะครับ ในอนาคตเขาจะมีป่าเห็ดที่อยู่ติดกับบ้านเขาเลยนะครับ ผมมาดูตรงนี้แล้ว ชื่นชอบเลยครับ ต้นนี้ก็ต้นที่ให้เกิดเห็ดอย่างนะครับ ต้นชาตินะครับต้นชาติ สวยๆเลยนะครับพวกนี้เป็นไม้ที่ให้เกิดเห็ดนะครับ ต้นยางนา ให้เกิดเห็ดละโงก ต้นพะยอมนี้เห็นหลายต้นเลยนะครับ ต้นพะยอม ต้นพะยอมนี้ให้เกิดเห็ดโดยเฉพาะเห็ดเผาะหรือเห็ดถอบ ยางนา ประดู สองต้นเลยนะครับประดูติดกันสองต้น แล้วข้างล่างเป็นต้นแดงนะครับต้นแดงนี้จะจะเยอะนะครับจะเยอะเลย ข้างล่างเป็นต้นแดง เยอะมากๆเลยครับต้นแดง สอบถามเขาว่าเอาเม็ดของเขามาฝังเลยนะครับ ส่วนข้างล่างที่เห็นเป็นใบอยู่ ใบแห้งๆใบแห้งๆอย่างนี้นะครับ คือ ต้นกระเจียวป่านะครับ ต้นกระเจียวป่าเยอะเลยนะครับ กระเจียวป่าทั้งนั้นนะครับที่ใบแห้งๆข้างล่าง ต้นแดงเป็นแถวเลยนะครับ ส่วนนี้ต้น พะยอมกับต้นยางนาอยู่ด้วยกันเลยนะครับ ปลูกแบบ สบายสบายไม่ ไม่ไปทำว่า ห่างเท่าไหร่กว้างเท่าไหร่ ปลูกแบบสบายสบายเลยนะครับ ปล่อยให้เขาเกิดตามธรรมชาติก็มีนะครับยางประดู่นี่เกิดธรรมชาตินะครับเพราะว่าแถวนี้มี ป่าประดู่อยู่ใกล้ๆนะครับ เวลาโดนลมพัดมาเขาก็ มาตกอยู่ตรงนี้แหละนะครับเขาก็งอกเกิดขึ้นมาเอง ที่เห็นต้นเล็กๆเขียวๆนี้คือต้น เสียนท้อนะครับต้นเสียนท้อ สังเกตต้นแดงที่ปลูกแบบ สบายๆนะครับ เห็นนะครับ ตรงนี้สามต้นเลยนะครับ สามต้นเลย โอ้มาดูตรงข้างล่างนะตรงข้างล่าง ก็ยังมีพวกต้น ตรงนี้คือต้น ต้นสะแบงนะครับต้นสะแบงเล็กๆต้นสะแบง ต้นแดง แล้วก็ต้นแดง ตรงโน้นก็ต้นแดงโอ้เยอะเลยนะครับไม้ป่า ตรงนี้เป็น ต้นชาตินะครับต้นชาติ นี่ก็ต้นชาตินะ นี่เป็นต้นสะแบงนะครับ ต้นสะแบง ต้นแดงต้นแดง ต้นยางนาเล็กๆ นี่ก็ ต้นยางนา ต้นแดงต้นชาติ อันนี้ก็ต้นชาติ สุดยอดเลยนะครับส่วนที่เห็นเป็นระยะคู่นั้นเป็นต้นประดู่นะครับต้นประดู่ นี่เป็นต้น ยางนานะครับต้นยางนา ในพื้นที่ประมาณสัก ผมดูแล้วประมาณสักไร่กว่า ไปหาสองไร่นะครับ แต่เขาปลูกไม้ธรรมชาติที่เป็น ไม้ป่าจริงๆนะครับอย่างต้นพวกนี้นี่มาเกิดเองนะครับต้นประดู่ เอามาเสริมก็พวกต้น ชาติ ต้นชาติต้นแดง ต้นชาติต้นแดง อันนี้ต้นสะแบงนะต้นสะแบง ต้นยางนานะต้นยางนา โอ้ต้นประดู่เยอะเลยนะครับ ส่วนข้างล่างเล็กๆที่เขาปลูกเป็นระยะห่างกันสองเมตรบ้างสามเมตรบ้างวาหนึ่งบ้างนะครับ เต็มเลยนะครับในอนาคตปีสองปีข้างหน้านี้ตรงนี้จะเป็น จะเป็นป่าธรรมชาติเลยนะครับในพื้นที่ ที่ผมดูแล้วประมาณสัก ไร่ไปถึงสองไร่นี่แหละนะครับ เขาจะมี ไม้ธรรมชาติ ที่ เป็นไม้ป่านะครับเป็นไม้ป่า อย่างนี้ต้นแดงนะครับต้นแดง เห็นอย่างนี้ไม่ตายนะครับ พออีก สามสี่เดือนข้างหน้าได้ได้ฝนนี้เขาถ้าเขาโดนน้ำฝนนี้เขาจะเคี้ยวขจีขึ้นมาเลยนะครับ คุณสมบัติ พิเศษของ ไม้ป่า ก็คือ ความ ทนทานนะความทนทานทนแล้งทนแดด มองไปข้างหน้าตรงนี้เยอะเลยนะครับเป็นป่าแล้วนะครับเป็นป่าแล้ว ถ้าพวกเล็กๆพวกนี้โต ถ้าพวกนี้โตนะครับ ที่เห็นต้นเล็กๆต้นแดงต้นชาติต้นสะแบงพวกนี้ถ้าโต เยอะเลยนะครับ ที่เขาปลูกไว้เยอะเลย ไม้ป่าทั้งนั้นเลยนะครับ ถ้าพวกนี้โต ได้ขนาดนั้นนะครับ จะเป็นป่าดีๆเลยนะครับ แล้วก็เป็นป่าที่ ที่ให้เกิดเห็ดได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับ เพราะว่าผมดูแล้วมีไม้ป่าที่สนับสนุนการเกิดเห็ดไม่ว่าจะเป็นต้นยางนา ต้นแดง ต้นสะแบง ต้นสะแบง ต้นชาติ ต้นชาติ ต้นชาติเยอะเลยนะครับ ต้นชาติพวกนี้ให้เกิดเห็ดโดยเฉพาะเห็ดก่อเห็ดตะไคร้เห็ดน้ำหมากนะครับต้นชาติ เยอะเลยนะครับ ต้น ยางนาให้เกิดเห็ด โดยเฉพาะเห็ดระโงกนะต้นยางนาต้นยางนานี้เยอะที่สุดเลยนะครับ โตแล้วก็หลายต้นนะครับ โต เยอะเท่ากันกับต้นแดงเลยนะครับต้นแดงก็เยอะเหมือนกันนะครับ ต้นพะยอมก็ให้เกิดเห็ดนะครับโดยเฉพาะเห็ดเผาะหรือเห็ดถอบ ไม้ที่เขานำมาปลูกเป็นไม้ที่สนับสนุนการ เกิดเห็ดอย่างดีเลยนะครับ ต้นพะยอม ต้นยางนา เป็นไม้ป่า ที่มีความทนทานทนความแล้ง ถ้าเห็นอย่างนี้นะครับพอถึงฤดูฝนนี้ เป็นป่าดีๆเลยนะครับ ใบเขาจะมีความเขียวขจีแตกกิ่งก้านสาขา เขาจะมีป่าเห็ดนะครับ ป่าเห็ดที่อยู่ ใกล้ๆบ้านตัวเอง บ้านของเขาอยู่ตรงนั้นนะครับ แถมยังมีต้นผักหวานนะครับ ต้นผักหวานดูแล้วมีหลายต้นเลยนะครับ ต้นผักหวานป่า แล้วก็ยังมี ต้น กระเจียวป่าอีกนะครับ ต้นกระเจียวป่า ที่แห้งๆข้างล่าง เป็นต้นกระเจียวป่า ต้นกระเจียวป่าพอถึงช่วง มกรากุมภามีนานี้ มองไม่เห็นต้นเขานะครับ เห็นเฉพาะใบ แห้งๆนะครับ ใบแห้งๆ แต่พอถึง ช่วงฤดูฝน พฤษภามิถุนายนนี้ ดอกของเขาจะโผล่ขึ้นมาตามดินเลย มาดูป่า สัก สองไร่นะครับ ตีไปสองไร่ มีต้นไม้ หลายๆขนาด ที่มาเกิดเองตามธรรมชาติ และที่เอาเม็ดมาฝัง ปลูกแบบ สบายๆ ไม่มีกฎมีเกณฑ์อะไรมากมาย ดูความห่างตรงไหนพอปลูกได้เขาก็ปลูกลงไป มีต้นไม้หลายชนิดนะครับในป่า ไม่ว่าจะเป็นต้นพะยอม ต้นยางนา ต้นแดง ต้นชาติ ต้นกุง ต้นสะแบง รวมทั้งยังมีไผ่นะครับ ไผ่ ไผ่ตรง สร้างป่าไว้ใกล้ๆบ้านของตัวเอง เป็นป่าไม้ป่าธรรมชาติ แล้วก็ปลูกผักหวานไว้ เอา ผักหวานป่ามาปลูกไว้ใต้ๆโคนต้นแดงเห็นอยู่หลายต้น แล้วก็เอา ต้นกระเจียวป่ามาฝังไว้ เป็นความคิดที่ดีครับ ในอนาคตมีป่าเห็ด เวลาเก็บเห็ดก็เก็บอยู่ใกล้ๆบ้านของตัวเองนี่แหละนะครับ ผักหวานก็เก็บอยู่ใกล้ๆบ้านของตัวเองเหมือนกัน คนที่ทำอย่างนี้ก็คนที่ อนุรักษ์ ชอบป่านั่นแหละนะครับ ทั้งแม้ว่าพื้นที่ของเขาจะอยู่ติดกับภูเขานะครับนะ ข้างหน้านั้นเป็นภูเขานะครับ เป็นภูเขาเป็นเทือกเขาภูพานลูกหนึ่งนะครับ ที่เรียกว่าภูผีโห ในช่วงที่จังหวัด สกลนครกับจังหวัดกาฬสินธุ์ติดกัน เขาอยู่ในป่า ในเขาเขาก็ยังปลูกป่าปลูก ไม้ป่า ปลูกป่าเขาก็ได้ไม้ป่านั่นแหละนะครับ ได้คลังอาหารที่มาจากไม้ป่าไม่ว่าจะเป็นมดแดง ไม่ว่าจะเป็นผักหวานไม่ว่าจะเป็นอีลอกดอกกระเจียว สิ่งที่สำคัญที่เขาได้จริงๆก็คือได้ต้นไม้ป่าเอาไว้ใช้ประโยชน์ หนาวก็เอากิ่งเอาก้านเอาสาขาของเขาไปทำถ่านทำฟืน ร้อนก็มา พักอาศัยอยู่ในร่มเหมือนกับที่ผมทำอยู่ตอนนี้เลยนะครับอยู่ใต้ร่มไม้ป่า เป็นกำแพงป้องกันไม่ให้วาตภัยไป ทำร้ายไปทำลายบ้านเรือนที่อยู่อาศัยก็ไม้ป่าพวกนี้แหละนะครับ เป็นสิ่งมีชีวิตที่น่าสงสาร ตั้งแต่งานอยู่ร้อนก็ย้ายตัวเองหนีไม่ได้ ท่วมก็ เดินหนีไม่ได้ยังอยู่กับที่เป็นกำแพงมีชีวิตที่ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ รักเขาชอบเขา พวกไม้ป่าพวกนี้ ไม้ป่าเป็นของเรา อากาศที่ไม้ป่าสร้างขึ้นมาเป็นของโลก ได้บุญ ปลูกป่า ด้วยกันเยอะๆนะครับ ที่ ป่าล้อมนา